มะนาวนะคะมะนาวแป้นพิจิตรค่ะ ที่สวนหลังบ้านค่ะ ดกๆนะคะ นี่ค่ะ ดกมาก ดอกก็มีค่ะ ดอกก็ออก ดอกก็ออกพร้อมกัน ซื้อมาแค่ต้นละร้อยยี่สิบค่ะ ดกมากเลยค่ะต้นเดียวนะคะเนี่ยกิ่งเดียวค่ะ ต้นนี้ปลูกมาได้สามปีแล้วค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยจุลินทรีย์ธรรมดา สวยมากค่ะนี่ค่ะดกมากค่ะ ทั้งออกดอกเนี่ยค่ะกำลังออกดอกก็มีค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ ออกดอก ออกดอกมา แต่สะอ่อนบอค่ะ <laughs> นี่ค่ะยางดกเลยค่ะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ ปลูกอันนี้ ต้นมะละกอค่ะ ออกดอกพุ่มใหญ่มากเลยค่ะไม่ได้ตัดกิ่งค่ะปล่อยให้เป็นอิสระค่ะ ปล่อยให้เป็นอิสระเลยค่ะ มาต้นมะนาว เป็นพุ่มเป็นงอนอยู่สะอ่อนสะอ่อนบ่ค่ะ <laughs> เป็นวิจิตรปลูกต้นเดียวก็เหลือกินค่ะกินทั้งได้ทั้งปีนะคะเนี่ยค่ะ กินได้ทั้งปีต้นเดียว ต้นเดียวกินได้ทั้งปี ดูนี่ค่ะพวงหนึ่ง งาหนึ่งกิ่งหนึ่ง ต้องหกเจ็ดแปดลูกนะคะกิ่งหนึ่ง โอ้แต่สะอ่อนคักบ่ค่ะ มึงแต่ค่ะมึงพริกนี่ค่ะพริก พริกกินดา โอ้งามค่ะงามค่ะงามค่ะ นี่ฟักทองค่ะฟักทองกินยอดค่ะบักอื้อกินยอดค่ะเพิ่งเด็ดยอดไปให้พม่าค่ะ ดูนี่ค่ะมาดูจะซูมพริกให้ดู พริก งามบ่ค่ะงามบ่พริกพริก พริกตำมะฮุงค่ะดกดกค่ะ